ไอพี่ชง
เติมลมครับตู้เติมลมหยอดเหรียญ
ครั้งละเท่าครั้งละบาท
ล้อละบาทครับ ไปร้าน
2 ล้อกี่บาท
10 บาท
ล้อเดียวหรือสองล้อนี่ โอ้ยอีกล้อนึง
ถ้าไปที่เราก็เติมนี่ก็ได้เราก็หยอดเปิด
หยอดอ๋อถ้า
ต้องเปิดนี้ก่อนนะครับเสียบปุ๊บมันจะออกเลย
เปิดจุกก่อน ฮะจ๋า อ้าวดูตรงนี้น่ะหนูจ๋านะ จ๋าเติมลม จ๋าเติมลม <laughs> จ๋าทำอะไรถามดิทำอะไร
เติมลมครับ เติมลมครับ
นั่นไงจ๋าบอกเติมลมไง หยอดเหรียญลูก
เติมลมครับ
อ้วนเลย จริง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 เต้นนะเต้นโชว์ดิ หมดแล้ว2 บาท
2 บาทพอครับ
2 บาทก็พอเติมเอง
ได้ ขี่ได้ประมาณอีกครึ่งเดือนครับ
ปะปะ ปะปะ เสร็จยังถามจ่าที่เสร็จยัง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับไปขึ้นรถ
ปะขึ้นรถ
น่าจะไปเติมร้านเนี่ย10 บาทนั่นเนี่ย
กี่บาท5 บาทโอเคโอเค